เมื่อกี้เรากด หนึ่งร้อยสามสิบสอง มันก็มาที่หน้าเพจเห็นไหมคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวนี้ เราต้องการตรงไหนเขาก็จะข้ามกระโดดตัวนี้มาให้เรานะคะ ในหน้าในเมนูเอ่อในดัชนีนั่นเอง เดี๋ยวไปกันอันนี้ในส่วนของ Book Index นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเอ่ออะไร illustration ประมาณนี้เนาะเรากดเข้าไปดูได้ในเมนูอันนี้เนี่ย illustration เนี่ยจะเป็นเมนูประกอบภาพ ภาพทุกภาพเลย ถ้าผู้ใช้ต้องการเอาไปอ้างอิง อ้างอิงในการทำวิจัยหรืออะไรเนี่ยผู้ใช้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถกดเข้าไปในเมนูนี้นะคะ คือภาพทุกภาพของตัวหนังสือเล่มนี้เขาก็จะปรากฏให้ในส่วนทุกเลยทุกที่มีที่มีภาพเนี่ยค่ะ ลองเลื่อนดู แต่ถ้ามีคำว่าโชว์มอเมื่อไหร่ก็กดเข้าไปก็แสดงว่าภาพนั้นเนี่ยยังไม่หมดเราสามารถกดเข้าไปได้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเราต้องการก็คล้ายๆกันที่ขวา copy image แล้วเราก็ไปลงใน Microsoft Word หรือ Google Drive อะไรแล้วแต่อะไรประมาณนี้ การทำก็ง่ายๆ อันนี้คือ last of เอ่ออะไรล่ะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็ง illustration นะคะ อย่างที่บอกกลับมาเมนูตรงนี้ อ่ะ